ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ เป็นการซีลนะครับของตัวถุงร้อนนะครับ ที่มีลักษณะ เป็นถุงร้อนแบบบางนะครับ อันนี้ก็คือในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นขนาด4 คูณ 7 นิ้วนะครับ กับการซีลตัวเครื่องซีลสายพานนะครับ ว่าสามารถซีลได้ไหมนะครับ วิธีการในการซีลตัวถุงร้อนนะครับ เนื่องจากถุงมีลักษณะบางนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นการตั้งไฟนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100-130 องศานะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะความหนาของตัวถุงนะครับ ความเร็วในการซีลลักษณะที่เป็นถุงร้อนแบบนี้จะต้องซีลด้วยความเร็วช้าๆนะครับ ครับ ขั้นตอนในการซีลนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องจับปากถุงนะครับ ให้เรียบก่อนนะครับ หลังจากนั้นใส่เข้าไปครับ ในช่วงที่ตัวถุงผ่านตัวแท่งฮีเตอร์นะครับ ความเร็วของตัวถุงเองนะครับ กับตัวเครื่องนะครับ จะต้องเท่ากันนะครับ เพื่อไม่ให้ถุงเนี่ยเกิดการฉีกขาดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยซีลนะครับ ครับ ตรวจสอบรอยซีลนะครับ รอยซีลจะต้องมีเป็นลักษณะขุ่นนะครับ มีรอยติดนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราเสร็จแล้ว แล้วมีถุงเกิดการหนาขึ้นนะครับ ให้เราเพิ่มตัวอุณหภูมิให้สูงขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถซีลได้ติดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการซีลตัวถุงร้อนกับตัวเครื่องซีลสายพานนะครับ